ผงเครื่องเทศอินเดียโตฟาสไปซ์ฮะทุกคน และนี่คือสิ่งที่จะทำให้รสชาติอาหารอร่อยเพิ่มขึ้นหลายเท่า การจะทำแกงไก่แกงเนื้อมาซาล่าให้อร่อย ผมแนะนำนะฮะ ต้องใช้โตฟามาซาล่าสูตรหนึ่งฮะ จะบอกว่าแหมมันจะเข้มข้นอร่อยขึ้น ยิ่งที่สำคัญนะ ถ้าเป็นแกงกระเจี๊ยบเขียวอินเดีย แกงถั่วอินเดีย และซาโมซาอื้อหือสุดๆฮะ ต่อไปทุกคนจะบอกว่าผงกะหรี่เนี่ยสูตรหนึ่งนี่สุดๆเลย แกงกะหรี่อินเดียไก่เนื้อกุ้งหรือผักซุปถั่วเนี่ยอื้อหือกลิ่นหรือรสชาติเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบสุดๆเลยทุกคน แล้วจะบอกว่าที่สำคัญนะฮะผงทันดูรี่มาซาล่าเนี่ยใช้สำหรับทำไก่เนื้อกุ้งแพะย่างทันดูรี่ และขนมปังนานฟินสุดๆเลยฮะ และผมจะบอกว่าสูตรนี้นะทุกคนถ่ายทอดมายาวนานถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ปีในประเทศไทยฮะ ที่สำคัญราคาไม่แพงและมันจับต้องได้ ตอนนี้นะทุกคนมีทั้งหมด สาม สูตร หอมกลิ่นเครื่องเทศข้นถึงใจโตฟาสไปซ์ผงเครื่องเทศอินเดียใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับทุกคน